Main dining room is now open.
<laughs> ฮัลโหลได้ยินไหมทุกคน วันนี้มาอยู่ที่ หน้า Grand Hotel แต่ว่าขอมุมนี้นะ เพราะว่า มุมนั้นมันย้อนแสง ก็คือเรื่องของเรื่องที่มาเปิดมุมนี้มุมเดิมเหมือนปีที่แล้ว หน้าที่ทำงาน ซึ่งวันนี้เราจะทำการ รีวิวที่ทำงาน ก็คือรีวิว Grand Hotel นั่นเอง แล้วก็งานทั้งหมดที่เราทำที่บริษัทนี้ ว่าทำอะไรบ้างทำที่ไหนบ้าง จะบอกว่าเยอะมากหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงก็คือ ลมจะแรงไปไหนตอนนี้ <laughs> แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันที่ทำงานที่แรกของเราคือที่ไหน แล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังข้างใน แต่เขาบอกก่อนนะว่าตอนนี้คืออุณหภูมิ 20 องศา คือใครที่มาเมืองเนี้ยแล้วแบบอยากหนาวหรือ ขี้ร้อนอะไรเงี้ยเหมาะมาก เพราะว่าไม่เคยเกิน 25 องศาเลย แม้แต่แบบช่วง high season แบบร้อนสุดๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่เกิน ขนาดตอนนี้วันที่ 13 สิงหา อุณหภูมิตอนนี้ 20 องศาเซลเซียส ซึ่งกำลังดีแล้วลมแบบเนี้ยโอ้โห อยู่ได้ทั้งวัน เป็นเมืองตากอากาศสุดๆ โอเค เดี๋ยวไปข้างในกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่ม Hi ทุกคนตอนนี้มาถึงข้างหน้าที่ทำงานแล้ว <laughs> I'm vlogging.
Welcome to the Grand Hotel.
โอเค ก็คือเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกัน เราก็มาถึงที่ทำงานที่แรกของเราแล้วนั่นก็คือ Main Dining Room นั่นเอง นั่นก็คือเป็นห้องอาหารขนาดใหญ่ที่ใส่ของใส่คนได้เยอะมาก เออเนี่ยซึ่งนี่ก็คือที่แรกที่ทำงานตั้งแต่เข้าโครงการเลยเป็นที่ที่สมัครมา ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแบบนี้ ก็คือมันใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามันเป็นลักษณะยังไง งานที่ต้องทำเป็นยังไง หนักไหมหรืออะไรได้เงินเท่าไหร่ได้ทิปไหมอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวก็พาไปดูกัน ใครที่อยากแบบแต่งตัวแบบแต่งสูทเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ย ที่นี่เลยเหมาะมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ข้อดีข้อเสียก็มีเหมือนกัน จะมาค่อยๆเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร เออ โอเค เดี๋ยวเราไป เริ่มดู เริ่ม ทำความรู้จักกับที่นี่กัน โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกก็คือเราทำอะไรที่นี่ เราทำตำแหน่ง busser ซึ่ง busser เนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟอีกทีนึงก็แบบ ช่วยเสิร์ฟเขาเสิร์ฟอาหาร เก็บโต๊ะอะไรอย่างนี้ เติมน้ำให้ลูกค้า แบบว่า คอยแบบเป็นมือเป็นอะไรให้กับเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนเป็นขี้ข้าให้เขานิดนึงว่า แต่ก็ต้องทนหน่อยเพราะว่าเสิร์ฟนี่แหละคือคนที่จะให้ทิปต่อจากเราอีกทีนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็น busser แล้วจะไม่ได้ทิปโดยตรงจากลูกค้าเลย ซึ่งถ้าแบบเรา take care ใครดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแอบเอาแอบแบบว่าแอบใส่มือให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่ามันก็เป็นแบบ ใจฟูเหมือนกันถ้าได้ทิป <laughs> แล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเป็นชุดเนี่ยจะเป็นแบบว่าชุดสูทเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูหรือว่าขึ้นรูปอะไรให้ดู หรือว่าใครแบบอยากติดตาม ชีวิตในช่วงการทำงานของเราที่นี่ก็สามารถไปตามดูได้ในไฮไลท์ที่ Instagram ของเราเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่าง description แล้วก็พูดในเรื่องของเวลาของการทำงาน จะบอกว่าที่เนี่ยเวลาการทำงานจะแบบว่าค่อนข้างที่จะกินเวลาไปทั้งวันเลยก็คือ ทำตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นยันวนกลับไปนอนอีกทีนึงก็จะต้องทำงานตลอดเวลา ซึ่งก็คือเป็นการทำงานที่แบบว่า3เวลามื้ออาหารเลย ตื่นเช้า breakfast lunch dinner ทำตลอดเวลาจนกว่าจะเข้านอนก็คือเสร็จงานปุ๊บกลับไปหลับได้ทันที ออกจะแบบว่าใครที่แบบไม่มีอะไรคิดมากอยากทำงานทั้งวี่ทั้งวันมาทำได้เลยวันละ13ชั่วโมงบวกบวก12ชั่วโมงบวกบวกใครอยากทำมาได้เลย เงินจุกๆนะ จะบอกว่า ตอนแรกที่แบบมาทำแบบเดือนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีแบบวิธี setting โต๊ะใช่แบบส้อม3อัน จานอันเนี้ย จานวางยังไง ช้อนซุปมีดอะไรอย่างเงี้ย หั่น วางยังไง แล้วก็ ช้อนแต่ละอันวางตรงไหน ส้อมมีกี่อันอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละมื้อเวลาจะไม่เหมือนกันเลย และแต่ละอันมันมีวิธีการวางของมันเองหมดเลย แล้วก็ไอ้ผ้าเช็ดเนี่ย แต่ละมือก็คือพับไม่เหมือนกัน ซึ่งจะต้องศึกษาเรียนรู้กันเอาเองหมดเลย ก็จะวางอย่างนี้ ซึ่งมาเดือนแรกงงเป็นไก่ตาแตกเลย ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีใครสอนด้วย ก็ต้องแบบเรียนรู้กันเอาเอง แต่ตอนนี้ก็คือชำนาญละ เป็น busser มือหนึ่งเคลมตัวเองละ ของเมืองไทย เพราะว่ามีอยู่คนเดียว <laughs> นั่นแหละ ซึ่งถ้าแบบใครที่สนใจจะมาจริงๆ แบบอยากจะรู้ข้อมูลก่อนว่า จานมันวางยังไง ช้อนอะไรวางยังไง ทักถามมาได้เลยใน IG หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะเอาให้ตอบ ถ้าจะเอาให้ตอบก็ใน IG ทักมาตอบแน่นอน และที่ทำงานที่2ของเรานั่นก็คือ ร้านไอติม ใช่ ร้านไอติมนั่นเอง อาจจะแปลกๆไปจากเสิร์ฟของอะไรอย่างงี้นิดหน่อย แต่ว่าถูกต้องร้านไอติม ร้านที่2ที่เราทำ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง Hi.
Are you vlogging?
Yes, I am.
Are you coming to work?
No, yeah, why not?
Please come in. Please come in.
<laughs> โอเค
Please replace Manuel.
โอเค ก็คือนี่ก็คือที่ที่สองที่เราทำงาน อือฮึ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าทำอะไรบ้างที่นี่ แล้วก็มีข้อดีอะไรข้อเสียอะไร เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟัง แต่ว่าที่นี่ไม่ได้ทำบ่อยมาก จะแบบมาแบบเป็นพาร์ทไทม์อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวจะพาไปบุกตีท้ายครัวกัน เริ่มกันจากเขาก็จะมีไอติมใช่ปะ
You want to be here?
เขาจะแบบ อ่ะ เขาก็จะมีไอติมต่างๆ This is awkward
<laughs> For you or for us?
for me. <laughs> เขาก็จะมีไอติมใช่ปะซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือตักไอติม นี่เขาจะมีแบบหลากรสหลากหลาย เขาจะมีหลากหลายรสชาติมาก ซึ่งรสที่โด่งดังที่สุดนั่นจะเป็นอันนี้ปึ๊บ เป็น Mackinac Island Fudge ก็คือมีแค่ที่นี่เท่านั้น ใครมาก็ต้องแบบก็ต้องกินกับอันนี้อีกอันนึง Mackinac Island Peanut Butter Fudge อันนี้ก็ดัง นั่นแหละ แล้วก็คือ สิ่งที่เราต้องทำคือการตักไอติม แต่ว่ามีอีกหน้าที่หนึ่งที่ควบไปด้วยก็คือการทำแคชเชียร์แต่ว่าเราทำแคชเชียร์ไม่เก่งก็เลยแบบว่าเออขอตักไอติมอย่างเดียว แต่คือ ข้อดีของที่นี่ก็คือเงินดี ได้ทิปดี แบบ ทิปเยอะมากแบบ เคยทำแบบแค่3วันใช่ปะ ทิป150โดยประมาณเข้าไปในระบบ ก็คือมีทั้งทิปที่อยู่ในระบบ แล้วก็ทิปที่เป็นเงินสดด้วย เขาก็จะแบบแบ่งกันรายวันเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสิ่งข้อเสียก็คือสำหรับใครที่แบบไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยต้องตักไอติมเพราะมันต้องแบบไอติมมันแข็งมากมันต้องตัก แล้วแบบเคยตักไปแล้วก็ปวดข้อมือไปทั้งหมด1อาทิตย์ ปวดแบบว่า ขยับไม่ได้1อาทิตย์ เจ็บมาก แต่ว่าใดๆแล้วที่เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่ทำแล้วมีความสุข ถ้าแบบใครอยากมาทำที่ Grand Hotel ก็แบบเออ apply มาที่สาขาไอติมได้
Yes. Yeah. ใช่ใช่
ใช่ นี่ก็เป็นเพื่อนหมดเลย อันนี้ชื่อว่าอะไร ชื่อ
ไปเป็นผมชื่อใหญ่ จินิธิลารุชาครับ
<laughs> เอาจริงๆ คืออยากกินไอติม ทำไงดีอะ แต่จะบอกว่าไอติมที่เนี่ยแพง เหมาะสำหรับเป็นพนักงานแล้วมากินฟรีเท่านั้น เงินดีเท่ากันได้ rate เท่ากันหมดเลยสองที่นี้ที่ร้านไอติมแล้วก็ <coughs> ที่ main dining rate 15เหรียญเท่ากัน โอเค ต่อไปก็จะเป็นที่ที่สามที่เราทำงาน และนั่นจะเป็นที่ที่แบบ เราทำเยอะพอสมควร นั่นก็คือ เดี๋ยวพาไปดูกัน <laughs> ยังไม่บอก ยังไม่บอก เดี๋ยวพาไปดูกัน โอเค ไปกันเลย เป็นหน้าต่างล้อมรอบหมดเลย นี่ก็คือที่ที่ 3 ที่เราทำงาน ที่ บาร์นั่นเอง ไฮก็คือที่นี่นั่นเอง ที่นี่ก็คือบาร์แรกที่เราทำท่าแดนนี่ก็คือเรียกว่ามีชื่อเรียกย่อว่า G Bar ที่เราทำที่บาร์ก็คือทำตำแหน่ง Food Runner นั่นก็คือ หลายๆคนอาจจะงงว่า Food Runner คืออะไร Food Runner ก็คือการที่แบบว่า เหมือนเราเป็นคนส่งอาหารให้กับเสิร์ฟอีกทีหนึ่งให้เขาเอาไปเสิร์ฟลูกค้า เหมือนไปรับอาหารจากห้องครัวมาเอาให้เสิร์ฟแล้วก็ให้เสิร์ฟให้กับลูกค้า นั่นก็คือความหมายของ Food Runner นั่นเอง ซึ่งการทำงานเนี้ย ถือว่าชิลก็ชิลเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนวันๆก็คือเดินอย่างเดียวเลย เดินไปเดินกลับส่งอาหารตลอดเวลา ยิ่งถ้าวันไหนแบบว่ามีออเดอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห วิ่งสบาย แต่ถ้าวันไหนมันก็จะมีวันที่ชิลแล้วก็มีวันที่ไม่ชิลเหมือนกัน ซึ่งวันที่ชิลเนี่ยก็คือแบบว่ารอออเดอร์ไปเลยวันๆหนึ่ง ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไม่มีออเดอร์ มีแบบบางทีมีแค่ออเดอร์เดียวต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือ ชิลไปเลย ส่งอาหารชั่วโมงละ15เหรียญ เท่ากันได้ rate เท่ากัน ส่วนการแต่งตัวก็จะเป็นการใส่แบบโปโลขาวแบบเนี้ยทั้งวันเลย ของปีนี้นะของปีนี้ก็จะใส่โปโลสีขาว ทำงานที่นี่ก็จะแบบว่าได้เห็นคนเยอะหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็จะแบบเหมือนไปกลับไปกลับเพราะมันต้องใช้ความเร็วเท่านั้นที่จะต้องแบบว่าส่งอาหารให้ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเราไปส่งอะไรบ้างที่ไหนมันก็จะแบบว่าที่นี่ก็คือ G Bar ใช่ปะข้างๆซึ่งข้างๆหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นที่นั่งตากอากาศเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศ ที่แบบว่าต้องไปส่งอาหารจนสุดนู่นก็มีบางทีก็แบบไปสุดนู่น แล้วก็มีด้านนี้ ไปสุดนู่นเหมือนกัน ก็คือ ต้องใช้ ความแข็งแรง ส่วนมันก็คือจะแบบมันเป็นที่ตากอากาศที่แบบวิวสวยมาก ซึ่ง ลูกค้าแบบว่าชอบมานั่ง เดี๋ยวเราแต่ว่าอันจริงๆคือมีที่สวยมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนั่นก็คือที่ข้างบนอีกที่หนึ่งก็คืออันนี้เป็นที่แรกที่ต้องมาส่งใช่ปะแล้วก็มีที่ที่สองก็คือข้างบน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง ก็คือชั้นดาดฟ้าก็ได้อะพูดว่าเป็นชั้นดาดฟ้าก็ได้ที่จะต้องเป็น food runner เนาะเอาอาหารมาส่งลูกค้า ซึ่งนี่ก็เรียกว่า Cupola Bar อีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ วิวสวยมาก นี่ จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่สวยมากสำหรับ มานั่งแบบว่านั่งดื่มอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือ ส่วนมากลูกค้าจะชอบมานั่งที่นี่มากแล้วแบบสั่งอาหารมาบ่อยมากแล้วก็แบบคืออะไรคือมันไกลมากจากเพื่อนจำห้องครัวที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ได้ปะเออต้องวิ่งเอาอาหารจากตรงนั้นอะ มาส่งตรงนี้ ซึ่งระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆ ซึ่งที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวซึ่งมีถึง2ชั้นเดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันว่า ซึ่งข้างบนอะสวยกว่าเดิมไปพูดแล้วก็ไปกัน นี่ เขาก็จะแบบว่าเป็นหน้าต่างล้อมรอบหมดเลย ซึ่งเห็นแบบ360องศาไปเลยและอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างที่เรานั่งเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะแบบว่าเห็นสะพาน สวยมาก คนที่เป็นเสิร์ฟก็จะใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมแบบว่าชุดสูทสีเขียว เราเป็น food runner ก็จะแบบว่าใส่โปโลสีขาวแล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้เขาถึงตรงนี้เลยแล้วเขาก็จะเอาไปเสิร์ฟลูกค้าอะไรอย่างนี้ซึ่งถามว่าสนุกไหมก็สนุกเป็นงานที่แบบว่า ใครไม่ชอบคุยกับคนก็มาทำได้ แต่ว่าจะยกของหนักนิดนึงเพราะอาหารบางทีแบบออเดอร์หนึ่งอ่ะคนสั่ง เยอะมากแบบเต็ม tray ที่จะต้องยกอันเนี้ย มันหนักพอสมควร โอเค ส่วนเรื่อง รายได้ ก็ได้15เหรียญเท่ากันแต่ว่าทิปบางทีเสิร์ฟเขาก็จะให้เนาะแบบว่าเสิร์ฟแต่ละคนเขาก็จะแบ่งให้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ20บ้าง10เหรียญบ้างอะไรอย่างเงี้ยเคยได้เยอะสุดก็ประมาณ40ต่อวันทิป ในฐานะ food runner เนาะอันนี้ก็พอจะอธิบายคร่าวๆแล้วว่าหน้าที่เนี้ยทำอะไรหลายๆคนอาจจะงงว่า food runner ต่างจากเสิร์ฟยังไงก็คือต่างแบบนี้เลย โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูงานต่อไปก็คืองานที่4ของเราว่าทำอะไรโอเคเดี๋ยวไปรอดูกัน Hey Layla.
This is literally the best person ever. Just for real.
Oh, no way.
He's the sweetest.
<laughs> Thanks you.
Well, I hope you have an amazing time back home and enjoy.
And you too. Thank you.
Thank you.
I'm vlogging.
<laughs>
So I'm gonna review this pool.
Oh, okay.
Like, yeah.
You're good to go.
Thank you. และนี่ก็คือ <coughs> ที่ทำงานที่ต่อไป ที่ 4 ของเรา ก็คือพูลนั่นเอง สี่หน้าที่ที่เราทำที่นี่ก็คือเป็น food runner เหมือนเดิม แต่ว่าทำคนละที่ก็คือทำที่สระน้ำก็คือส่งอาหารปกติส่งอาหารให้เสิร์ฟแล้วก็ให้เสิร์ฟเอาอาหารไม่แต่อันนี้จะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือเป็นการส่งอาหารตามป้ายหมายเลขที่แบบอยู่ในบิล สมมุติว่าเขาในบิลมีเลข 20 เราก็ต้องเอาอาหารที่อยู่ในครัวไปส่งที่เขามีเลขที่ตั้งหมายเลข 20 ไว้อะไรเงี้ยซึ่งจะไม่ได้ส่งให้กับเสิร์ฟโดยตรง อันนี้ก็จะบางทีก็จะแบบสับสนวุ่นวายหน่อย เพราะว่าเสิร์ฟก็จะงงงๆงๆหน่อย ไม่ได้แปะเลขป้ายไว้กับโต๊ะของแขกอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเดินวนไปวนมาตามหาแขกอะไรเงี้ย บางทีแขกก็แบบยกมือเรียกเลยเองอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าห้องครัวที่เราจะต้องวิ่งมาส่งอาหารทั้งหมดเนี่ย เป็นยังไง โมลีน <laughs> อันนี้เพื่อนเพื่อนของเราอีกคนนึงชื่อโมลีนเนาะ เป็นแบบเป็นเสิร์ฟของสระน้ำที่นี่ เขาก็จะทำที่นี่ทุกวันเลยเป็นประจำ และนี่ก็เป็นสภาพครัวของสระน้ำว่าเราจะรับอาหารจากตรงนี้ เขาก็จะมีเครื่องปริ้นบิลตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงนี้ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ย ส่งไปที่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งตามส่งไป ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามว่าเป็นงานที่ชิลไหม ตอบว่าชิลแต่ว่าร้อน เพราะว่าพระอาทิตย์ มันต้องทำงานกลางแจ้ง แล้วแบบพอพระอาทิตย์ตกใช่ปะพระอาทิตย์ไม่ตกหรอกพอมันแบบมืดๆเย็นๆลงมา แต่ว่าพอมันมืดๆเย็นๆลงมา กลับไม่ได้ทำแล้ว ซึ่งครัวปิดเหมือนเมื่อกี้ อันนี้ก็ประมาณ6 โมงเนาะครัวก็ปิดแล้ว นั่นแหละ ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่ว่าไม่อยากทำบ่อยๆ เป็นพาร์ทไทม์ก็โอเค เพราะว่าพระอาทิตย์มันทำให้เราแบบว่าหมดแรงแล้วก็ดำ <laughs> เรื่องของเรื่อง นั่นแหละ ส่วนรายได้ rate ที่นี่ก็ 15 เหรียญเท่าเดิม และบางทีก็จะได้ทิปจากเสิร์ฟบ้าง ซึ่งนานๆทีถึงจะได้ ไม่ได้ได้ตลอด ไม่ได้ได้ทุกวัน นานๆทีถึงจะได้ แต่ว่าถ้าแบบชอบกลางแจ้ง ชอบเจอพบปะผู้คนอะไรเงี้ย คุยกับลูกค้าบ้างบางที ที่นี่ก็ถือว่าอาจจะตอบโจทย์ด้วย
Oh, nice.
Come on.
Qué feos.
Hi.
Hey, filter. Put a filter.
No, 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 no.
No, <laughs> no filter.
No filter needed.
My last day here.
Are you recording or not?
Yeah, it's here.
Oh, I believe it was a picture.
I thought it was a picture.
It's good. No, it's video. No, we can do a picture too.
We're doing pizza.
Yeah. How? Wait.
Philippines.
Philippines. <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศของเราที่ร้านทำพิซซ่าเด้อ What are you doing? What are you doing?
Hey, give tips. Cut it. Tips, tips,
Okay, tips.
tips.
<laughs>
Hey, I'm leaving. <laughs> Cut it.
If I could find a way to say the right words to you, explain what I'm going through, what is on my mind.
Hi เพื่อนและตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านพิซซ่าแล้ว นี่นี่นี่ป้ายอยู่นี่ Pizza Shop โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน คิดถึงนะไม่ได้จริงๆ คือไม่ได้มานานมาก ไปดูข้างใน นี่บรรยากาศเก่าๆ <laughs> บรรยากาศเก่าๆ Hello friends, how are you guys?
Missing you.
<laughs> โอเคที่นี่ก็คือที่สุดท้ายสำหรับร้านพิซซ่าของเรา ซึ่งถ้าถามว่าเป็นร้านที่ยังไงก็คือบอกว่าเป็นร้านที่ชอบทำที่สุด ตั้งแต่ที่ทำในที่นี่มาเลย แต่ว่าเขาต้องการคนน้อยมากๆ ซึ่งเราทำไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วก็โดนตีกลับไปที่main dining ที่เดิม นี่ซึ่งการทำการหน้าที่ของเราที่ทำที่เนี่ยก็คือเป็น busser ก็คือแบบเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า
Alexis?
ถือว่าชิลที่นี่ถือว่าชิลมาก แล้วก็ตอนนี้มาเยี่ยมครั้งสุดท้ายก่อนกลับ เออเหงา แต่ว่านั่นแหละ เป็นที่ที่เงินดีได้ทิปทุกวันแบบได้ทิปแบบได้ทิป cash ส่วนถ้าใครอยากได้ทิปในระบบด้วยก็มาเป็นแคชเชียร์ก็ได้ทั้งทิปเงินสดแล้วก็ทิปในระบบโดเซอันนี้ก็คือเพื่อนร่วมงานของเราที่เป็นแก๊งแรกเลยที่มาทำร้านพิซซ่าเพราะว่าร้านพิซซ่าเพิ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรก แล้วเราก็มาทำแล้วก็โดนไล่ออกกลับไปที่เดิมเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำร้านนี้ไม่มีอะไรก็คือแบบว่าเคลียร์โต๊ะอะไรพวกเนี้ยแบบว่าทำให้มันสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เก็บถาดเก็บข้าวเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละชิวๆแคชเชียร์ก็อยู่ตรงนู้นคิดตังค์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทั้งหมดที่เราจะทำงาน ก็คือเป็นโต๊ะที่เราจะมา clean ก็คือมีตรงนี้ตรงนี้มีน้อยมากมีไม่เยอะสบายสบายชิวๆก็นั่นแหละทุกคนนี่ก็เป็นที่ทำงานของเราทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าเคยไปทำมา ซึ่งนี่ก็คือร้านจริงๆเป็นร้านที่สองปะแบบว่าโดนย้ายมาตั้งแต่ช่วงแรกของโครงการใช่ปะแล้วก็เขาก็ตีตัวกลับไปที่เดิม ทำไมไม่รู้ ซึ่งเป็นที่ที่เราชอบที่สุด แต่ว่า เสียใจอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ก็มาถึงใกล้จะช่วงสุดท้ายของซีซั่นแล้ว ก็ถือว่าชิล เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเป็นยังไงบ้างที่ทำงานที่นี่มา จริงๆมันเหลืออีกที่หนึ่งก็คือร้านที่ชื่อว่า Woods แต่ว่า ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่นั่น เพราะว่าไม่ได้เอากล้องไปด้วย แล้วก็แบบไปถึงก็ทำงานเลยวุ่นวายมาก ก็คือเป็นร้านอาหารเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่บนภูเขาที่อยู่แถวแถว Woodville เป็นแบบชื่อหมู่บ้านเนาะอะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าถามว่าที่นั่นโอเคไหม ก็จะบอกว่าเป็นที่ที่ทำงาน จะบอกว่าหนักที่สุดเลยก็ว่าได้แบบว่า ตลอดเวลา5-6 ชั่วโมงนั้นอะคือแบบต้องวิ่งตลอดเวลาต้องเปลี่ยนโต๊ะตลอดเวลา มันแบบว่าวุ่นวายมากๆ แล้วก็แต่ว่าเรื่องทิป คือทิปดีที่สุดที่ทำมาทั้งหมดทุกที่ก็คือได้แบบวันละ60 up up เลยทิป cash เงินสดอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำทุกวันก็คือรวยไปเลย ไม่ต้องทำงานอย่างอื่นและรวยอย่างเดียว ก็ประมาณนั้น ก็ เข้าถึงช่วงสรุปเนาะก็ ถ้าจะบอกว่า ที่ไหน ที่อยากแนะนำให้ไปทำที่สุด ตอนสมัครมาก็อยากให้แนะนำทำพวกแบบว่า ร้านพิซซ่าอะไรเงี้ยชิลมาก หรือไม่ถ้าอยากแบบไม่อยากทำเยอะอะไรเงี้ย คุยกับลูกค้าเยอะขึ้นมาหน่อยก็ทำพวก retail ก็ได้ พวก retail จะเป็นแบบว่าขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยตามร้าน shop ต่างๆ ของโรงแรมในเครืออะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนงานที่เราทำมาทั้งหมด ถ้าถามว่างานไหนที่หนักที่สุด ก็คงต้องบอกว่าเป็นวูดที่ไม่ได้ถ่ายอยู่ในคลิปนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าลักษณะร้านอาหารนั้นนะมันเป็นยังไง แล้วก็ทำหน้าที่ busser เหมือนกัน แล้วก็งานทั้งหมดที่เราทำมาจะได้ rate อยู่ที่ 15 เหรียญเท่ากันหมดเลย แต่จะมีส่วนต่างก็คือ มีทิปที่ต่าง ได้ทิปต่างๆ ถ้าทิปที่ดีที่สุดคือร้านวูด ทิปที่ดีที่สุดคือร้านวูดจะเป็นทิปที่แบบเสิร์ฟเขาให้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบวันหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควร แล้วก็ที่ทำงานหลักจะเป็น main dining เนาะจะเป็นที่ที่ ถือว่า งานไม่หนักมากไม่ชิลมาก แต่ก็ ถือว่ากินเวลาเอาเรื่อง เป็น ถือว่าเป็นงานที่กินเวลาชีวิตมากกว่า เพราะว่าตื่นมาก็ต้องทำงานเลย แล้วก็พอเลิกงานอีกทีปุ๊บก็คือจบ กลับบ้านนอน เริ่มงาน6 โมงเช้าไม่ใช่ เริ่มงานประมาณ7 โมงเช้า แล้วก็จบงานประมาณ5 ทุ่ม ก็คือเหมือนใช้เวลาทั้งวันไปกับ ในห้องอาหารนั้นเลยเสิร์ฟลูกค้าอย่างเดียว แล้วก็ ร้านไอติมก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ค่อนข้างชิลแบบว่า ชิลพอสมควร เพราะมันแบบแค่ตักไอติมใช่ปะแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าได้ใช้ภาษาอังกฤษพอสมควร มีร้านไหนอีก แล้วก็บาร์อันนี้เป็นร้านที่ไม่คิดอะไรมาก ก็คือวิ่งส่งอาหารอย่างเดียวทั้งวัน ถ้าแบบใครชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็เหมาะอยู่แล้วสำหรับการทำ food runner แล้วก็เงินก็ได้ 15 เหรียญต่อชั่วโมงอยู่ที่ว่าวันหนึ่งเราทำเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย วันหนึ่งเคยทำมากที่สุดประมาณ 11 ชั่วโมง ก็ถือว่าเหนื่อย ถ้าวันไหนลูกค้าเยอะเหนื่อยมาก แต่ว่าวันไหนลูกค้าน้อยก็โอเค ซึ่งมัน depends on the day อะทุกคน นั่นแหละ ก็ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหมดแล้วรีวิวที่ทำงานทั้งหมดที่เคยทำมา ถ้าถามว่า คาดหวังไหมว่าจะมาทำงานเยอะขนาดนี้ หลาย ๆ ที่หลาย ๆตำแหน่งขนาดนี้ก็บอกเลยว่า <laughs> ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำที่แบบนี้ ตอนแรกคือ apply มาคือจะมาทำร้านอาหาร ก็คือเป็น busser นั่นแหละ apply มาจะเป็น busser แต่ว่า คิดไว้ว่าแบบจะมาเป็นร้านเล็ก ๆ อะไรเงี้ย แต่คือ สรุปมาเป็นห้องโถงที่ใหญ่อะไรเบอร์นั้นเลย ก็ คาดว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนที่ตัดสินใจจะมา Mackinac Island ได้ แล้วก็ ถ้าหากว่าใครมีแบบว่าคำถามหรือข้อมูลที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็สามารถทักมาถามได้ ซึ่งเราก็มีเพื่อนแบบที่ทำหลาย ๆ ร้านเลยทั่วทั้งเครือของ Grand Hotel แบบ 20 กว่าสาขา 20 กว่าแห่งเลย ก็ทักมาถามได้เดี๋ยวเราก็จะแบบไปถามให้คนนู้นคนนี้ว่า เออ มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็แบบว่าคอมเมนต์อะไรแบบว่าให้กำลังใจกันนิดหน่อยก็ได้เนาะก็แบบจะมีแรงทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆในอนาคต ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วก็ ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยที่ลงไปก่อนหน้านี้ หรือว่าหลังจากนี้ก็แล้วแต่เนาะคลิปเที่ยวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หรือคลิปที่ vlog ต่างๆ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ก็มีทั้งสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคนไปแล้ว ไปหาข้าวกินก่อนบาย